เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องให้ข้าราชการตำรวจพ้นจากตำแหน่ง โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานข้าราชการตำรวจตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกจากราชการไว้ก่อนตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนและขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบข้อ สิบเอ็ด ของกฎกตร.ว่าด้วยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พ้นจากตำแหน่งแล้ว บัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศณวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี